พี่น้องโพเจริญนะครับ คือโพเจริญนะพี่น้องตอนนี้พี่เลี้ยงกำลังนำมาไฟติดตั้งบนฐานจุดนะครับ ทีมงานโพเจริญนะครับ
วงในดีจริงเลย
โพเจริญนะครับ
แล้วนะลูกเด้อเจ ขอให้ทุกคนจงโชคดี 3 2 1 ไป
เบาไปลูกเบาไป
เก้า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  ดังไป ก็เป็นไฟลำดาบนะครับลำดาบย่อ
เดี๋ยวจะมากันสุดท้ายรับยอดนะพี่น้อง
ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกันกับว่ากันเด้อ กับเบิ่งกันไปนั่น
เป็นกำลังใจให้บังต่อไปนะทีมงานโพเจริญนะพี่น้อง
อันนี้นี่ 25 55 เลย 25 55เสือย่อมมีลายแต่มันเสือหมูเนี่ยโตไผโตมัน
เสือเหยียบขี้
เสือเหยียบขี้
อยู่ที่องศาพี่น้องความเบานะครับ โพเจริญ มึงเอาพี่น้อง
50
มาลุกขึ้นตัวปักเลย เออเราสอบ กับน้องเป็นมันแดงนะครับโชคมาในการไทยทางไล่สูงเนื้องัวหน่อยนะท่านเด้อเนื้องัวหน่อย
เอาหน่อยแค่ไหนกดติดตามนะครับโพเจริญ
นะฮะ อุดหนุนกันกับของแรง ลาบแซ่บๆสู่กันกิน พระเนทิพย์
200ผ่านไปนะครับรุ่นไปพร้อมกันครับทีมงานโพเจริญนะพี่น้อง
ฝาขาวบาง
โอ้ แต่บ่เงินยังแล้วของเงินที่พออาจไปนี่ล่ะ ครับ
ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ
ครับผม
ตั้งหัวไปกับมือแล้ว
คุณโพเจริญพี่น้อง
โอ้ กับ300แล้วนะครับ
300แล้ว
กับพี่น้องเพื่อนเพิ่งแดงนะครับเกือบเนี่ยบ่แตะไปใหม่ได้ทันเด้อ สรุปแล้ว กับเป็น เรื่องที่สะอาดนะครับ
ครับ จากช่วงแรก อาการบ่ค่อยดีนะครับตอนนี้มาอยู่ห้องร่วมแล้วนะครับ
ครับ
มาอยู่ห้องร่วมแล้ว กำลังได้25นะครับ
เกือบเป็นเบิร์ดจริง
จากน้อยญาติ จากน้อยหมอก็สิให้กลับบ้านนะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เตอร์340
340คะแนน กับไปดูเพื่อนมึงแดงนะครับบังไฟของทุกวัน
บนฐานนะพี่น้องทีมงานทองภักดีนะครับ
ใช่โอเจริญ เตรียมด้วยทันเดอร์ กับทางโพเจริญพยานลงจาก
ดีครับพี่น้อง
ราคาพุ่งขึ้นไป47 30 60ขอทีมงาน ทองภักดี จงโชคหมาน
3 2 1ไป
เหมือนเดิม แย่แบบไหนเนาะยังไงเนาะ แทงหน่อยประเด็นเบิดหน่อยเลย นะสู่ต่อไปขอให้ผู้ประกอบการนำเขาเข้าสนาม จากมือนึงเขาสิแก้ได้
ขอบคุณคุณพ่อสายฟ้า ขับรถด้วยนะครับ ก็จะกลับบ้านเด้อ พ่อสายฟ้าบรรดอนศาสตร์
หามองอยู่ของซ้อพี่น้อง
ดันเลยนะครับ
ต้องไฟลำดาบนะครับจอสุดท้าย
กับรูปลักษณ์แบบนี้ บ่ฮู้ว่ามันเกิดเหตุใดนะครับ
น้องเราได้โปรดติดตามนะพี่น้อง
จึกจักละกะทลาล่อน
โปรดติดตามนะครับทองภักดี
ออกจากฐานงามมากๆ เดี๋ยวจักมือหนึ่งเสียวโควิดเบิกฟ้าไปแท่งไอ้เบิ้ง
ไม่ใช่หรอ
นะแบ่งกันซะ รอฟังเลขสุดท้าย
สี่หอดไปใหม่พี่ พี่ฟังพี่ฟังพี่ เห็นปะ
เห็นโยชัดเจน นี่กำลังได้
ถ่ายอยู่
220
รับแล้วรับไปใหม่ไปแล้ว
220ก็ลงดีดีท่านลงดีนะครับบวกน้ำเพิ่นคือกันละ20ได้30จากหันลงมา20กับบวกไปบวกมาได้50แล้ว
ใช่
<laughs> ออกก่อนก็ได้เนาะยันเนาะ250นะครับออกก่อนเด้อ
250นะครับทองภักดี